ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่ สิบแปด ธันวาคมครับที่ต้องบอกเลยว่าถล่มยกขบวนพิกัดแตกครับทัพสองตีโอบเนินสามารถศูนย์แบบหนักหน่วงกับสถานการณ์ปัจจุบันพร้อมกับนาวิกของไทยเราครับเสร็จสิ้นภารกิจนั้นมีรายงานออกมาครับได้ทำการสอยผู้บัญชาการ BHQ พร้อมกับ BHQ ทั้งกองร้อยก่อนที่เราเนี่ยจะประกาศชัยชนะถือว่าโหดมากๆยังมีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งครับดุเดือดแบบเงียบๆซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ของวันเลยครับเราก็จัดการถล่มไปหนึ่งดอกถือว่ายังตรึงกำลังอย่างหนาแน่นทั้งหนองจานและหนองยาแก้วแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาอัปเดตและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับในพื้นที่ของกองทัพภาคที่สองซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเข้าสู่วันที่สิบเอ็ดแล้วครับหลายแนวยังคงสู้รบอย่างดุเดือดขณะที่กัมพูชาก็มีการระดมยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แบบไร้ทิศทางเหมือนเดิมนะครับแล้วเนินสามารถศูนย์นั้นก็ยังหนักหน่วงถือว่าเป็นงานหินสำหรับฝ่ายไทยเรามากๆและก็มีการตรวจพบเครือข่ายอุโมงค์ใต้เนินและเพิงหินซึ่งฐานในของเราก็รุกคืบระดมยิงปืนใหญ่ใส่ตำแหน่งกัมพูชาอย่างต่อเนื่องโดยช่วงเช้าของวันนี้นะครับบริเวณเนินสามารถศูนย์นั้นก็มีทั้งเสียงปืนเล็กเสียงปืนใหญ่สลับกันไปมาครับเรียกว่าดังชัดมากๆก็ขอให้แนวหน้าทุกนายปลอดภัยกลับสู่บ้านเกิดได้อย่างเต็มความภาคภูมิและก็ยึดเนินสามศูนย์เอามาไว้ให้ได้มันต้องจบกับฝั่งของเขมรซึ่งดูแล้วเนี่ยฟังจากเสียงครับสถานการณ์อาจจะหนักเหมือนเดิมแล้วเขมรครับเหมือนจะรู้สึกว่ามีการปรับยุทธวิธีแบบรบกองโจรมากขึ้นซึ่งฝ่ายเราเนี่ยก็ถูกซุ่มโจมตีหลายต่อหลายครั้งกับยานพาหนะเหมือนกันการยึดเนินสามศูนย์ของเราครับตอนนี้ก็ล่วงเลยเข้าสู่วันที่สามแล้วเป็นศึกชิงเนินอย่างแท้จริงเขมรก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์นะครับถึงแม้ว่าบางส่วนเนี่ยอาจจะแตกกระเจิงไปแต่ทหารบ้านหนานี้แต่ก็ยังอยู่จุดนั้นพื้นที่นั้นก็มั่นใจได้เลยว่าเนินสามารถศูนย์ครับอาจจะเป็นฐานย่อยระดับพระการของเขมรได้เลยคือมันใหญ่เป็นฐานใหญ่มากๆเต็มเนินเลยเรียกว่าน่ากังวลพอสมควรแต่ก็ส่งใจให้กับพี่น้องไทยเราในแนวหน้าด้วยสถานการณ์ในพื้นที่กองทัพภาคที่สองตอนนี้นะครับจุดที่น่าจะกังวลมากที่สุดเนี่ยก็คงเป็นเนินสามารถศูนย์เพราะเป็นจุดที่เราเสียเปรียบครับแล้วตรงนั้นเองเขมรก็เติมกำลังขึ้นมาเยอะบวกกับกับดักต่างๆเนี่ยเหมือนยุคเขมรแดงเลยเอาละมาตามต่ออีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งครับพูดถึงกองทัพภาคที่สองกันไปแล้วมาพูดถึงกองทัพภาคที่หนึ่งกันบ้างซึ่งเดือดกันแต่เช้าเลยรายงานล่าสุดออกมาครับเป้าหมายทางทหารของกัมพูชาในพื้นที่บึงตากวนพังยับเป็นที่เรียบร้อยครับหลังถูกอาวุธกองทัพไทยเราถล่มเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตั้งแต่แสงยังไม่เริ่มเลยนะครับบริเวณบึงตากวนฝั่งกัมพูชาตรงข้ามกับอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วก็มีควันไฟและความเสียหายเกิดขึ้นอย่างหนักจากการปฏิบัติโจมตีของฝ่ายไทยเรากับเป้าหมายทางทหารนะครับตามแผนยุทธวิธีของกองทัพไทยซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็ตรวจพบสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่เป้าหมายครับได้รับความเสียหายหลายจุดและสถานการณ์โดยรวมตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามผลประเมินก็เป็นคลิปออกจากฝั่งของเขมรเองครับที่ควันเนี่ยพุ่งพรวยเป็นแนวยาวขึ้นสู่บนท้องฟ้าส่วนสถานการณ์ความรุนแรงก่อนหน้านี้หลายต่อหลายพื้นที่ครับไม่ว่าจะเป็นหนองจานหนองยาแก้วคลองแผลงกองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยก็ได้ออกมารายงานอย่างเป็นทางการแล้วนะครับโดยเป็นสิบวันของการปะทะอย่างหนักเพื่อยึดครองพื้นที่นะไล่มาตั้งแต่พื้นที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาครับฝ่ายไทยเรา มีการดำเนินกลยุทธ์และใช้การยิงจากอาวุธสนับสนุนครับเพื่อยึดและก็ควบคุมพื้นที่ซึ่งมีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่โล่งแจ้งและฝ่ายกัมพูชาครับทำการตั้งรับในที่มั่นโดยการใช้ยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ปืนใหญ่เนี่ยใส่ไทยเราแบบหนักหน่วงส่วนพื้นที่บ้านหนองยาแก้วตอนนี้นะครับกลายเป็นว่าฝ่ายเราดำเนินกลยุทธ์และก็ใช้การยิงสนับสนุนจากแนวหลังเพื่อยึดและควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้โดยฝ่ายกัมพูชายังคงต่อต้านด้วย บี เอ็ม อย่างหนักและเครื่องยิงลูกระเบิดอย่างต่อเนื่องซึ่งก็ยังพยายามเพิ่มเติมกำลังเพื่อเข้าปฏิบัติต่อฝ่ายไทยเราเหมือนจะมีเอ๊ะอะไรสักนิดนึงกับบ้านหนองยาแก้วนะครับคือก่อนหน้านี้กองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยมีการรายงานว่าเราสามารถยึดและก็ควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้ครับหมายความว่าพื้นที่บ้านหนองยาแก้วตอนนี้การยึดเบ็ดเสร็จของเรามันยังไม่เบ็ดเสร็จนะครับเขมรก็มีการตอบโต้อาจจะทำให้ไทยเราเนี่ยถอยร่นออกมาในแนวต้านใหม่ก็ได้เพราะดูจากการรายงานของกองทัพภาคหนึ่งแล้วเนี่ยบอกว่าเรากำลังดำเนินกลยุทธ์และใช้การยิงจากแนวหลังนะครับเพื่อยึดและควบคุมพื้นที่ก็หมายความว่าเขมรสามารถตอบโต้และดันเราถอยร่นออกมาได้ซึ่งอย่างที่บอกนะครับมีการยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยใส่ไทยเราอย่างหนักแล้วฝ่ายกัมพูชาก็ทำการตั้งรับในฐานที่มั่นที่แข็งแรงก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับโซนกองทัพภาคที่หนึ่งด้วยนะครับส่วนพื้นที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงตอนนี้นะครับฝ่ายเราเองก็ดำเนินกลยุทธ์และใช้การยิงจากอาวุธแนวหลังครับเพื่อยึดและควบคุมพื้นที่โดยฝ่ายกัมพูชาครับทำการตั้งรับในที่มั่นและก็ใช้การยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ปืนใหญ่รวมไปถึงเครื่องยิงลูกระเบิดเนี่ยระดมใส่ไทยเราอย่างหนักและก็ต่อเนื่องอันนี้เป็นในโซนของกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับสามพื้นที่หลักๆที่ยังคงดุเดือดและก็ร้อนฉ่าในตอนนี้ไฟลุกกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยสถานการณ์ก็ไม่รู้จะออกหน้าไหนเหมือนกันนะครับเขมรมีการต้านทานอย่างหนักในพื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่งส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับก็เป็นสถานการณ์ในฝั่งปอยเปตกันบ้างตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เขมรครับไม่อนุญาตให้คนไทยเรากลับสู่ประเทศในบริเวณจุดผ่านแดนบ้านคลองลึกอำเภออรัญประเทศนั้นก็ได้รับรายงานล่าสุดออกมาของกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับมีการตรวจพบทหารกัมพูชาพร้อมกับอาวุธอยู่ในพื้นที่ฝั่งปอยเปตและนอกจากนี้เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับมีรายงานว่าพบควันไฟและมีเสียงระเบิดภายในอาคารซึ่งประชาชนในพื้นที่เนี่ยก็ได้แจ้งว่าอาจจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจรหรือว่าถังแก๊สหุงต้มระเบิดโดยเราเนี่ยก็ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดหากมีความคืบหน้าก็จะแจ้งให้ทราบต่อไปปอยเปตตอนนี้เขมรมีการเติมกำลังพลและก็ซุกอาวุธในพื้นที่แล้วนะครับเหมือนกลัวว่าเราจะเข้าไปแย่งชิงคนไทยของเราที่อยู่ในปอยเปตที่เขมรดักไว้เนี่ย แปดพัน คนแล้วนะครับคือไม่ให้กลับเลยนะบอกว่าให้กลับทางเครื่องบินแต่ว่า แปดพัน คนกลับทางเครื่องบินเนี่ยกี่วันจะหมดเลยครับไม่ต่ำกว่าหนึ่งสัปดาห์แน่นอนซึ่งเรียกว่าเป็นการเล่นเหลี่ยมแบบเท่าเจ้าเล่ห์จริงๆกับฝั่งฮุนเซนเองส่วนกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บในกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับรายงานล่าสุดเนี่ยบาดเจ็บเพิ่มเติมจำนวนแปดนายและก็เสียชีวิตเพิ่มเติมอีกหนึ่งนายก็คือจ่าสิบเอกพรศักดิ์เอี่ยมสะอาดสังกัดกองพันทหารราบที่หนึ่งครับกรมทหารราบที่สองรักษาพระองค์โดยสรุปยอดกำลังพลที่บาดเจ็บและเสียชีวิตจากการปะทะครั้งนี้ครับตั้งแต่วันที่แปดธันวาถึงวันที่ปัจจุบันเลยก็บาดเจ็บไปทั้งสิ้นสี่นายครับและเสียชีวิตในพื้นที่ทั้งหมดสี่นายส่วนการอพยพนั้นห้าพื้นที่ครับจำนวนสี่สิบหกศูนย์รวมแล้วเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้า ก้าพันหกร้อยสิบสาม คน ก็คลองแผงหนองจานหนองยาแก้วเนี่ยมันก็ยังไม่เบ็ดเสร็จนะครับกลับมายิงตอบโต้กันใหม่บวกกับเขมรเนี่ยบ้าระห่ำนะครับคลั่งไปแล้วตอนนี้มีการระดมยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยใส่พื้นที่พลเรือนของเรามากกว่าหนึ่งร้อยนัดในจังหวัดสระแก้วซึ่งก็ประกอบไปด้วยสามพื้นที่หลักๆครับที่ฝ่ายเขมรนั้นยิงมามั่วซั่วประกอบไปด้วยพื้นที่อำเภอตาพระยาในบ้านคลองแผงครับมีรายงานว่าจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นั้นเข้ามาจำนวนหนึ่งชุดสี่สิบนัดเลยส่วนพื้นที่อำเภอโคกสูงบ้านหนองยาแก้วนะครับฝั่งตรงข้ามบ้านเปยจันทร์กัมพูชาเนี่ยก็มี บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาจำนวนแปดสิบนัดและก็ในพื้นที่บ้านหนองจานตรงข้ามบ้านจกเจยเขมรก็มีการยิง บี เอ็ม ครับเข้ามาจำนวนสี่สิบนัดโอ้โหถือว่าดุเดือดมากๆนะครับถ้าไล่ไปแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบนัดที่เขมรระดมยิงใส่ในเราโดยเฉพาะบ้านหนองยาแก้วเนี่ยยิงหนักมากนะครับถึงกับสองชุดเลยแล้วที่มันตกเนี่ยก็โชคดีหน่อยที่ตกในพื้นที่เกษตรของชาวบ้านที่เป็นร่องรอยกลุ่มควันขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีไฟไหม้ขึ้นด้วยซึ่งฝ่ายไทยเราไม่ใช่ว่าไม่ตอบโต้นะครับเราก็มีการตอบโต้เพื่อป้องกันการรุกรานเหมือนกันแล้วตอนนี้มีรายงานว่าฝ่ายเขมรครับได้เข้ามาลอบวางทุ่นระเบิดใหม่เพื่อต้องการให้เจ้าหน้าที่ไทยไปเหยียบโดยสรุปไร่อ้อยชาวบ้านในพื้นที่บ้านหนองยาแก้วนั้นเสียหายกว่า หนึ่งพัน ไร่ไปแล้วอ่ะอันนี้ก็เป็นอัปเดตรายงานสถานการณ์เบื้องต้นเกี่ยวกับกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับเขมรรู้สึกว่านำกำลังมาลงตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าจะระอุตรงนี้หรือเปล่าเพราะว่าในพื้นที่กองทัพภาคที่สองส่วนใหญ่เราค่อนข้างยึดไว้ได้แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ขอแค่ต้านเขมรเอาไว้ถ้าเกิดมีการเจรจาหยุดยิงกันปั๊บเนี่ยน่าจะจบกับพื้นที่กองทัพภาคที่สองแต่ที่น่าห่วงก็คือบริเวณเนินสามห้าศูนย์และก็ช่องบกเนินเจ็ดสี่ห้าแต่ช่องบกเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีการรุกเข้าตีหรือเปล่าเพราะส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับรายงานแบบความดุเดือดมากเท่าไหร่นะครับหลังจากผ่านมา สองสาม วันเนี่ยช่องบกก็รู้สึกเหมือนจะเงียบเพราะตรงนั้นถ้าเกิดว่าเราจะนำกำลังไปยึดจริงๆยากครับยากมากหนึ่งสัปดาห์เนี่ยไม่รู้จะจบหรือเปล่าเพราะว่าช่องกันมาก็ประมาณเกือบหนึ่งสัปดาห์ส่วนช่องบกสามเนินหลักๆที่เขมรยึดครองเอาไว้ได้หมดเลยโดยเฉพาะเนินเจ็ดสี่ห้าครับเป็นเนินสูงมากๆและก็มีความชันซึ่งเป็นเรื่องยากถ้าเกิดว่าเราจะรุกคืบเข้าไปตีก็เดี๋ยวยังไงรออัปเดตกันนะครับหลังจากนี้เอาละมาปิดท้ายกันที่อีกเรื่องราวนึงครับกับกองทัพเรือของเราถึงแม้ว่าจะคุมแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยแต่ก็มีรายงานตามหลังออกมาครับกับกองทัพเรือเรียกว่าถล่ม BHQ พร้อมกับผู้บัญชาการหน่วยกัมพูชาเนี่ยยกขบวนกันเลยทีเดียวครับหลังจากมีการขนกำลังเข้าเขตแดนตราดซึ่งกองทัพเรือเนี่ยก็มีการเปิดเผยความคืบหน้าหลังจากปฏิบัติการสถาปนาความมั่นคงเสร็จสรรพในพื้นที่บ้านสามหลังตำบลชำรากนั่นเองโดยก่อนที่จะประกาศชัยชนะออกมาครับก็มีการตรวจพบฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเพิ่มกำลังทหารบริเวณพื้นที่บ้านหนองรีใกล้กับบ้านสามหลังจังหวัดตราดซึ่งเป็นทหารหน่วย BHQ ครับที่เคลื่อนกำลังเข้ามาจำนวนมากนะครับย้ำว่าจำนวนมากนะพร้อมกับรถยนต์ประมาณ สี่ถึงห้า คันซึ่งก็มีลักษณะเป็นรถยนต์ระดับสูงเลยคาดว่าเป็นที่ตั้งของผู้บังคับบัญชาระดับสูงของเขมรซึ่งเป็นหน่วยที่เข้ามาบัญชาการรบในพื้นที่แนวหน้าแล้วพอขี่เข้ามาปั๊บเนี่ยจำนวน สี่ห้า คันนะครับจอดปุ๊บกลายเป็นว่าจากการประเมินว่าเป็นเป้าหมายทางทหารของกองทัพเรือไทยเราครับที่อาจจะเข้าข่ายคุกคามก็เลยประสานงานเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ใช้กำลังทางอากาศครับเข้าทำลายเป้าหมายทันทีก่อนที่ หน่วยนาวิกเนี่ยจะใช้โดรนทิ้งระเบิดตามต่อไปด้วยกลายเป็นว่าได้เพียงแค่จอดรถนะครับกำลังทหารเสียหายทั้งหมดและการทำลายเป้าหมายทางทหารในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นคุกคามต่อฝั่งไทยเราซึ่งจบไปเลยนะครับทำลายเสร็จปั๊บเนี่ยประกาศชัยชนะเพราะผู้บัญชาการระดับสูงเป็นปุ๋ยไปแล้วพร้อมกับหน่วย BHQ นะครับห้าคันบวกกับจำนวนพลทหารอื่นๆเนี่ยเกลื่อนทะเลกันเลยซึ่งสถานการณ์ชายแดนตราดล่าสุดนั้นตอนนี้ก็เงียบนะครับเงียบไม่มีการปะทะเกิดขึ้นก็จะมีช่วงดึกหน่อยเวลาประมาณตีหนึ่งน่าจะมีอยู่ชุดหนึ่งแต่ก็อยู่ในบริบทที่กองทัพเรือนั้นสามารถควบคุมจำกัดวงในการปะทะได้อ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราประกาศชัยชนะไม่ใช่ว่าเขมรเนี่ยตีแตกแล้วไม่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นนะครับเขาก็อยู่ตรงนั้นแหละแต่ว่าการยิงการอะไรอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยมันเสียหายไปหมดแล้วไม่สามารถทำลายแบบในขีดความสามารถที่สูงกับฝั่งไทยเราได้สุดยอดครับกองทัพเรือหลังจากปฏิบัติการเสร็จสับปั๊บเริ่มปล่อยคลิปเริ่มปล่อยปฏิบัติการออกมาแต่ว่าในช่วงปะทะเดือดแปดวันเนี่ยโอ้โหไม่มีการเล็ดลอดออกมาแม้แต่อย่างเดียวทั้งภาพและก็เรื่องราวต่างๆในการปฏิบัติงานก็ต้องชื่นชมในจุดนี้ด้วยนะครับทำให้การปฏิบัติงานเนี่ยลื่นไหลเคลียร์คูเลตเคลียร์อะไรต่างๆแต่ก็ยังต้องเฝ้าระวังเหมือนเดิมเพราะเขมรยังไว้ใจไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่สิบแปดเฉพาะเนินสามห้าศูนย์และก็โซนกองทัพภาคที่หนึ่งต้องมารอลุ้นกันนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
เราเอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตและความหลอกยากเข็ญก็แลกไว้ เราต้องดูสาชาติเราต้องลุงชาติเราต้องสารีชาติ ไทยรวมและเนื้อชาติไทย